ไทย และกฎหมายงบประมาณ มูลค่าของการโต้รายงาน รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเผย อยู่ระหว่างตรวจสอบการกระทำผิดตามมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการชุมนุมแยกราชประสงค์วันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม ส่วนผู้ต้องหารายสามและสถานทูตเยอรมันมีรายงานการ
จริงนะจะมาตั้งแต่ตั้งแต่ ปีที่แล้วแล้วนะ
การตำรวจนครบาลเปิดเผยว่าขณะนี้ฝ่ายสืบสวนสอบสวนของกองบัญชาการตำรวจนครบาล
คือก็จะมามันจะมาตั้งแต่ฮาโลวีนที่แล้วสิ
ร้อยสิบคน
เลื่อนมาซะตอนนี้เลยนะ
แยกราชประสงค์เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมที่ผ่านมา หากพบบุคคลใดมีการ
เทศกาล
แสดงออก
คานาบะตะ
ผิดกฎหมาย โดยเฉพาะความผิดตามมาตรา สอง ก็จะถูกดำเนินคดีเป็นรายๆไป เรื่องชิ้นส่วนที่ถูก
หมื่นเพชรไม่มี
หากพบมีความผิดชัดเจนก็จะมีการเรียกมาแจ้ง
ไปดู skill ก่อน
สารก่อนขั้นตอน
ไปดู skill นางก่อน
หรือปอท
เห็นแวบๆว่า skill คล้ายๆกับ ชื่ออะไรนะลืมชื่ออีกอะ
มาจนถึงปัจจุบัน
ชื่ออะไรนี่ไง ซี แอล อะ
แล้ว
เห็นแวบๆว่า skill คล้าย ซี แอล อยู่นะแล้วก็มีผัก
ห้าสถานเอกอัครราชทูตเยอรมนี
ทอยลูกเต๋า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้าหลัง
ทราบว่ามี
เลือกหน้าหลังแล้วทอยในขณะนี้เมื่อ ในตอนนี้เมื่อผ่านฝ่ายตรงข้ามผลัก ไปยังพื้นที่ของฉันแบบสุ่มอืม หมัด หมัดเกาหลีแล้วมาแล้วไอหมัดนี่มัน skill หมัดของเกาหลีอะ
รายงาน กระทรวงสาธารณสุขเล็ง
เมื่อ
การฉีดวัคซีนโควิด
เมื่อทอยลูกเต๋า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกหน้า
และหน่วยบริการเคลื่อนที่หลังมั่นใจ
หลัง เลือกหน้าหรือหลังแล้วทอยอ่ะ
นายแพทย์โสภณ เวชชน ผู้ช่วยรัฐมนตรี
skill สองนี่มัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ล็อกค่าผ่านทาง
ประธานคณะอนุกรรมการ
เมื่อตกก่อสร้างอัปเดตแลนด์มาร์ค หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ติดตั้ง
กล่าวว่า
ไอ้ป้ายตรวจจับอะนะ
บริการวัคซีนป้องกัน
เนี่ยไอ้มันดีตรงคือค่าผ่านทางคูณสองคูณสี่คูณแปดเนี่ย
มีผู้ได้รับวัคซีน
โอ้โห
แสนสองหมื่นคนจำนวนนี้พบผู้มี
ก็คือ ไอ ดี นี้ไม่มีเข้าใจปะ
รายอีกทั้งระบบ
ไอ ดี นี้ไม่มี ซี แอล ไงก็เลยอยากได้
ว่ามีประสิทธิภาพได้มาตรฐานสากล
ไม่รุ้นดูก่อนว่าอะไรหายากเนาะ
การฉีดวัคซีน
หนึ่งเหรอ
ค่ะต้องมารับที่สถานพยาบาลขนาดใหญ่
หนึ่งเหรอหนึ่งเหรอ
หรือฉุกเฉินเท่านั้นแต่เร็วๆนี้จะ
อืมหนึ่งสองสามเนี่ยน่าจะหาไม่ค่อยยากหรอก
ภาพตำบล
ปัญหาคือ A บวก
อนามัยในพื้นที่กรุงเทพ
อย่างละสี่ใบ
เคลื่อนที่อย่างที่เคยไปให้บริการแล้วทั้งในชุมชนและตลาด
อืม อ๋อไม่ใช่นี่หว่า
มั่นใจในวัคซีนทั้ง
อย่างละสองใบเอง
นี้ระบบมีความพร้อมดูแลได้
อื
ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่
ม
Facebook
อันนี้น่าจะออกยากแน่ๆเลยกระเป๋าเนี่ย
Twitter at radio news
กระเป๋าน่าจะออกยากนะ
ข่าวคณิษฐายิ้มดีอ่าน
โอ้
ต่อไปเวลา สิบหกนาฬิกาค่ะ
โอ้ หนึ่งสองสามต้องมีอันใดอันหนึ่งที่ยากเหมือนกันละมั้ง อืมเดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวก็รู้อะไรหายาก สอง เอ๊ะเอ๊ะหรือว่าจะเป็นสามหายากนะ อืมสงสัยจะเป็นสามแล้วมั้งหายาก สาม สาม ชัดเลยสามออกยาก หมดแล้ว สามออกยากอ่ะ อืม สามสามสามโอ้โห <laughs> โอ้โหเลยงานนี้ โอ้โหเลย ถ้าออกอย่างนี้ สามโอ้โห โอ้โห มีรวมเปล่าโอ้โหมีรวมด้วย แต่ไม่รวมมาจ้ะแต่ละตัว <laughs> โอ้โห สามสามโอ้โห ไปได้แค่สอง สามสามสามโอ้โหหนึ่งล้วนๆเลย โอ้ my god สาม เฮ้ย โอ้โห โอ้โหเลยสาม ต้องหาอย่างละ อย่างละอย่างละอันนี้หาสามใบ ก็จะหาอย่างละหกใบ หกใบยังไม่ออกสักใบเลยอ่ะ โอ้โห ต้องหาสามหกใบอ่ะ
อยู่เสียงไว้ก็ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้าเจ้า
เอ บวกก็ยังไม่ได้ สาม เฮ้ย เอ บวกก็ยังไม่ออกสักอันเลยว่ะ
ก็ฟัง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า
เอือเอือโอ้โห โอ้ my god ถ้าออกแบบนี้นะ กูผ่านดีกว่าไหมฮะ โอ้โห สามโอ้โหสุดยอดเลยเฮ้ย เฮ้ยมันจะยากอะไรขนาดนั้นวะ เฮ้ยไม่ออกจริงนะเนี่ยสามอ่ะ หนึ่งยี่หกใบแล้วอ่ะ สองมีเก้าใบแล้วอ่ะ และ A บวกก็ไม่ออกเลยอ่ะ สรุปแม่งยากทั้งสองใบมั้ง A บวก อืมดีเสียก่อน อ่าสรุป A บวกยากทั้งสองใบมั้ง สองเอ้ยมาหนึ่งใบแล้วสาม อืม แต่ A บวกเนี่ยสิ สามไม่มา โอ้โหพระเจ้า ถ้ามันจะพันเพชรมาใบเดียวนี่กูคิดหนักเลยนะ สาม สามอือหือไม่ออกอ่ะ โห อ๋อไม่มี โอ้โหแม่ง อือหือ ขาดสามอีกห้าใบอ่ะ
อร่อยดี
ห้าใบ ห้าใบห้าใบ โอ้โห
ไอ้นั้น
หนึ่งเข้าไปสามสิบใบแล้วอ่ะ มันซ้ำเกินถ้า A บวกก็ยังไม่ออกสักใบโอ้โห ยังไงเนี่ยยังไง เอ๊ะยังไง สาม
อ้าว
อ่ามาอีกใบแล้ว เอ๊ะ สาม โอ้โห
มันเยอะเราก็ให้มันลงถุงดิ
สาม อือหือ พอพอพอ ตายแน่อย่างนี้ แต่คือเออ E A บวกไม่ออกสักใบหรอวะ แพ็กการ์ดพิเศษแพ็กการ์ด A เอ็น A บวกแพ็กการ์ดเซลลี่ แล้วก็ลมฟิกเหรอฮะ ลงฟิกด้วยเหรอวะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บหนึ่ง มีของแค่ร้านเดียวจะรวมยังไงวะเนี่ย ใช่เหรอ ไหนวะลงฟิก อะไร สามอ่ามาหนึ่งอันแล้วเอบวก อ่า มาหนึ่งอันแล้วเว้ย อ้าวมาอีกหนึ่งอันแล้วเว้ย มาอย่างละอันจ้า จ้ามาอย่างละอันจ้า บนปุ๊บมันมาปั๊บเลยเว้ยเฮ้ย หูยากว่ะบอกเลยว่ายากมากเลยเนี่ย หมดไปสองพัน ยังไม่เห็นแววว่าจะได้เลยว่าจะปิดเว้นเลยอ่ะ เพราะขาด อีกสี่ใบอ่ะสามอ่ะ สาม สามโอ้โหดูดิ สามโอ้โห สามเอ้
คือมันไม่จำเป็น
มึงอย่าแพทริกสี่รอบติดสิวะเฮ้ย สามเอ้ยได้เอบวกอ่ะ ปิดช็อปปิดช็อปแน่นอนอะไรอย่างงี้ ยังขายตั้งสี่ใบอะสาม
ซึ่งใช้วิธี
แล้วก็ขาดเขาอันหนึ่ง ขาดเขาอันหนึ่ง
ตามให้ทำงาน
ขาดไอ้นี่อีกสองใบ ขาดอีกสี่ใบอ่ะ สามอีกสี่ใบปิดเลย
ไม่มีอยากกินข้าว
แล้วก็ขาวอันหนึ่ง ลุ้นสามอย่างเดียวตอนเนี้ย สามเอ้ย
การออนไลน์เขารวบรวม
เอาละเว้ยไม่แน่ว่ะ
ชุมนุมของกลุ่มรี
ขาดอีกสามใบ
ยี่สิบมีนาคมที่ผ่านมาทำให้หลายฝ่ายตั้งข้อสังเกตว่ามีบางจุด
สาม
เกิดความรุนแรงหากไล่เรียงเหตุการณ์ตามสื่อโซเชียลต่างๆจะพบว่ามีกลุ่มชายฉกรรจ์ที่ร่วมก่อเหตุและใช้อุปกรณ์
โห มันจะ มาอีกสามใบ
เป็นอาวุธก่อน
กับเขาหนึ่งอัน
ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจจะเข้ามาสลายการชุมนุม
สาม นี่
อ่า
หนึ่งกูกี่อันแล้ววะเนี่ย
อุ้ย
มาลูกนะลูกนะมานะลูกนะ เขาก็ได้เขา
นะคะบอกว่าจึงมีการสืบเสาะกันต่อ
โอ้ย
แล้วชายฉกรรจ์เหล่านี้เป็นใครเป็นมวลชนที่เข้าร่วมชุมนุมเป็นกลุ่มกาดหรือเป็นมือที่สามซึ่งแฝงตัวเข้ามาสร้างสถานการณ์
สาม
เพจหนึ่งซึ่งกล่าวไว้ก็
โอ้โหไม่ออกเลย
ข้อมูลชัดเจนบอกจากหลักฐานที่ปรากฏ
เฮ้ย
สามปฏิเสธไม่ได้ว่าข้อมูลของเจ๊จุกที่ระบุว่า เหตุรุนแรงครั้งนี้เป็นฝีมือของกลุ่มวีโวก็มีน้ำหนักอยู่ไม่น้อย อีกทั้งยังสอดคล้องกับข้อมูลของ
เฮ้ยโอ้โหออกแค่สอง
กลุ่มวีโวมีลักษณะเป็นกองกำลังปลดแอกโดยเจ๊จุกชี้ว่าแม้ขณะนี้โตโต้ปิยรัตน์จงเทพหัวหน้ากาดวีโว
ขอไปรีก่อนดีกว่า
ควบคุมตัวอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพแต่ก็ใช่ว่ากลุ่มวีโวจะไม่สามารถก่อการได้
เฮ้ยขาดอีกสามใบแล้วก็ ขาดอีกเขาอันหนึ่ง
ในการชุมนุม ของกลุ่มราษฎรและกลุ่มดีเด่นซึ่งผู้ที่ขึ้นมาควบคุม
ขาดเขาอันหนึ่ง
เมื่อ ยี่สิบ มีนาคมก็คือเทิร์นเทิร์นเป็นลูกน้องมือขวา
อืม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  สาม
เนี่ยเพราะเป็นคนที่ใช้การใช้งานได้มือขวาก็เป็นมือที่ถนัด
มาแล้วลูกสาม มาสามที่เราสามใบได้ไหม
เทิร์น
ขาดแค่สามใบเองมา สาม โอ้โห
พวกกลุ่มวีโวเจ้าเก่าบางคนสงสัยว่าโตโต้ไม่อยู่แล้วใครนำพวกวีโวมาล่ะ เจ๊จะบอก
สามโอ้โห
หลายคนอาจจะไม่เชื่อว่าเทิร์นจะสั่งการพวกวีโวให้ทำเรื่องชั่วๆ
ไม่น่าปิดแล้วอย่างเงี้ย มันไม่อวยเลยว่ะ
จะเห็นการเดินมาสั่งการของเทิร์นแบบชัดเจน หนึ่งใน
สาม โอ้โหได้อีกแล้วว่ะ กูจะเอาเข่าไม่เอาไอ้นี่แล้ว สามโอ้
ก่อนหน้านี้เจ๊จุกได้โพสต์
เกินอีกแล้วเกินเบอร์อีกแล้ว
เป็นกลุ่มที่ต้องการ
พอมาก็เกินเบอร์พอไม่มาก็เงียบกริบ
โดยแก๊งวีโวที่มีโตโต้ปิยรัตน์เป็นหัวหน้ากลุ่มจะคอยปลุกปากหลอกม็อบว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจแฝงตัวเข้ามาก่อความรุนแรงที่ใส่ร้าย
สามโอ้โห
ผู้คนของตนแฝงตัว เหตุเช่นการชุมนุมของคณะราษฎรเมื่อหนึ่งเดือนที่ผ่าน
สามนะลูกสามมา
ฐานชัดเจนว่ากลุ่มวีโว
สาม
ผ้าพันคอสีขาวเป็นสัญลักษณ์ต่าง
สามสามเอ้ยมาเหรอว่า ไข่อีกสองใบอ่ะ
ที่ที่อะไรนะร้อยอ่ะ
ไอ้ ไอ้เขาอีกอันหนึ่งอ่ะ
ขอโทษอะไรนะ ดังนั้น
สาม
การกับหัวโจกในม็อบต้องจัดการตัวหัวหน้าก่อน เจ๊จุกยังระบุด้วยว่า
สาม โอ้ย
และยังมีเงินสดซุกไว้เพียบที่ผ่านมาโตโต้รอดมาได้
อืม
เพราะโตโต้
โอ้แบตจะหมดอีก
ไม่ปะทะไม่เจ็บตัว
โอ้ my god ขาดสาม
และมีการ
ขาดสาม
เพื่อขอเงินบริจาค
ขาดสามอีกสองใบ
หากสังเกตจะพบว่าเวลา
ไอเทมจะหายไปกูไม่แลกอะจ้ะ
ละครั้งไม่เคย
อืม ขาดเขาอันหนึ่งกับ S ใบเอง เหรอ
แต่ก็หาจังหวะหลบออกมาจาก
อ๋อถ้าเกิด อ๋อเหรอ ถ้าเราจะแลกนี่กดอีกกะก็ได้นี่หว่าขายแค่เขาอันเดียวเนาะ
เป็นกลุ่มของตัวเอง
แต่ไม่เอาอ่ะ อืม
อยู่เป็นระยะเช่น
นี่กดอีกกะมันเก่าไปแล้ว มันมันไม่เก่งแล้ว ได้อีกสองครั้งอ่ะ
ของพี่คืออะไร
สามมาลูกนะ สามสองใบ
น้องคิดว่าเป็นแผนกตัด
สามไม่มา หมดตูดแล้วนะ สามโอ้ย หมดตูดแล้วจ้า จ้าหมดตูดแล้วจ้า เจ็ดสิบเก้าใบ เฮ้ย กูอยากจะบ้าตาย สาม เฮ้ยโห
แล้วทำไมพี่ถึงอ๋อนี่นี่คือทฤษฎีที่พี่คิดว่าเจ๊จุกเนี่ยเป็นผู้ชาย เคยเป็นอวตารมาก่อนเหรอคะ อ๋อเขาบอกมีหลายคนแต่ซ้อเนี่ยเป็นผู้ชาย
ยากเหลือเกินพ่อคุณ มีพันเพชรไม่กล้าทำเลยอ่ะ ต่อให้มีหมื่นเพชรนั้นถ้ามันไม่อวยอ่ะมันก็ไม่ไม่ปิดหรอกบอกเลยเกมเนี้ย
อืม คือประโยชน์ของเจ๊จุกที่เอาข่าวมากล่องเนี่ยส่วนหนึ่งคือต้องการ
ทุเรศ
ปรามใช่ไหมปรามก่อน ฉันรู้นะ
เดี๋ยวว่าจะลองไปรวมสักสักสองสามคู่เลยมะ เฮ้ยชนะว่ะได้เลย ถุย เดี๋ยวกูชนะเลยอย่างงี้ ขอเสมอดีกว่ามาอย่างนั้นอ่ะ
อืม ใช่ ก็ซิป
อืม
คนในรั้ว
<laughs> แหม จะแพ้หน่อยก็ไม่ได้เนอะไอ้ห่า จะแพ้คุณหน่อยก็ไม่ได้
ต้องเอาของเจ๊จุกมา มาแปลสำนวนอีกที
ค้อน
ค่ะ
โท
ต่อ
ขาดเพชรเนี่ย
อืม
เราไปรวมดูดีกว่า
บัญชีเขาไม่ได้เป็นได้
เออเชิญไปขับนาที่เป็นผู้นำแทนเลยไหม
อืม
ยุบนำกันด้วย เชิญโตโต้อยู่ในคุกแล้วอ่ะ
ยึดอำนาจเหรอ
เออ ถ้าแล้วมันเป็นอีเวนท์ที่เบิกเงินได้จริงๆเชิญปล่อยให้เงินไหลเข้าบัญชีโตโต้ทำไมอ่ะ เชิญไม่มีบัญชีเหรอไปแบงก์เปิดบัญชีเลยเชิญ เราปฏิบัติกรรมอยู่ตอนนี้ แต่มากจะน้อยเป็นผลงานเรานะเชิญ เชื่อเจ๊ เจ๊ปูเจ๊ปู ผู้ไม่ได้หนีออกช่องทางธรรมชาติ คนต่อมาคือนาวินมุ่งดี หรือมาวิน วีโว
ค่ะ
ชื่อจริงชื่อนาวิน
อืม
แต่นามแฝงเป็นมาวินเว้ยเออ
มาวิน
คนนี้เป็นใครฮะ
คนนี้เนี่ย คนนี้เนี่ยนะคะก็เป็นคนที่อยู่ในวีโวเหมือนกันชอบใช้ความรุนแรงทำร้ายคนอื่น คนนี้เสื้อลายสก๊อต อ่าเสื้อลายสก๊อตนี่นะคาดว่ามาร่วมม็อบเพราะมีปัญหาครอบครัว
อืม
รู้ดี
มาวินเป็นตีเจ๊เลย
รู้ดีเรื่องเรื่องมุกไปด้วยเรื่องในบ้านด้วยอ่ะนอกจากจะรู้ว่ามาวินเนี่ยหรือว่านาวินเนี่ยมีปัญหาครอบครัวแล้วเนี่ยก็มีความเชี่ยวชาญในการทำระเบิดคนนี้เป็นคนเดียวกับชายใส่เสื้อลายสก๊อตที่พลตำรวจตรีปิยะ ต๊ะวิชัยโฆษกสตชประกาศตามหา
สูญหายแล้วฮะ
อ่าเอสปิยะตาวิชัยเป็นโฆษกบชนนะ
บชน
ค่ะอ่าแล้วก็บอกว่าระบุว่าในการชุมนุมของรีเบนเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาคนนี้ปาระเบิดใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจหลายต่อหลายครั้งไอ้เจ้ามาวินหรือว่านาวินนี่แหละนะคะอ่ะอันนี้เป็นผังที่สืบทอดอำนาจต่อมาจากไอ้เทนเมื่อกี้นะจากนายเทนอ่ะก็เข็มก็พุ่งมาต่อที่มาวิน
อืม
เข็มผังเครือญาติมาต่อที่อีกคนหนึ่งปรณัฐปรณัฐหรือว่าบางซีบาง
วีโว
วีโว
บางซีวีโวก็เป็นคนที่ชอบใช้ความรุนแรงเจ๊จุก ถ้ามันชอบความนุ่มนวลมันคงไม่มาอยู่วีโวนะ
จุติกา
เออมันคงไม่ใส่ชุดไทยไปรำอยู่กับวีโวหรอก
อืม
บางซีวีโวเจ๊จุกบอกเป็นคนชอบใช้ความรุนแรงเนื่องจากมีปัญหาครอบครัวมาแต่เด็ก
อืม
อ่าเป็นที่รวมของเด็กมีปัญหาเหรอเนี่ย
อืม
โดยเจ๊จุกบอกว่าบางซีเป็นคนตัวใหญ่ใจปลาซิว
ค่ะ
เสียงดังห้าวเวลามีพวกเยอะ
อืม
เก่งตอนอยู่กับกลุ่มเพื่อนกลางเวลาอยู่ท่ามกลางมวลชนตัวเองเป็นนักเลงใจปลาซิวเวลาก่อเหตุในการชุมนุมจะเป็นคนเปิดไฟตำรวจก่อนปาของใส่ตำรวจเสร็จแล้วทำไงรู้ไหม
อืม โอ้มีควีนด้วยเว้ยเฮ้ย
ที่เหลือ
ควีน
เปิดให้แล้ว
ไหนให้ควีนอ่ะ
จากนั้นก็มีบาง
ไอดีนี้อยากได้ควีนมากเลย
และจากการที่อยู่ม็อบด้วยกัน
ควีน
ผ่านมาเคยประกาศกับแก๊งขนมหวานซึ่งคงไม่ใช่สลิมนะแก๊งขนมหวานถึงกลุ่มวีโวและบางซีหรือฉายาโอเลี้ยง
โอ้โห
ถ้ายังไม่เปลี่ยน
ห่างไกลจากควีนมากเลยกู
ผมจะ
ไอ้ยะ
กระทืบทันที
สุดท้ายก็ขาดอย่างละใบ
ที่ตีนผมทำแรงทุบตี
ขาดเอสใบหนึ่ง
แก๊งขนมหวาน
ขาดเขาควายอันหนึ่ง
ก็อยากจะบอกแก๊งขนมหวานเป็นความรู้รอบ
เอ้ย
มึงควรจะอ้าปากเว้ย
เซ็งเซ็งเซ็งยากเหลือเกินพอคุณแม่คุณ โอเคทุกคนเดี๋ยวปิดแล้วถ้าเกิดจะมาเดี๋ยวถ้าเกิดปิดจะมาลอง รีวิวให้ดูแล้วกันไปแล้วทุกคน
ชอบดู
อืม
แหลมจริงๆนะ
อ้าว
ฟังงงแล้ว อ่า
อ้าว กูมีทุนแล้วเว้ยเดี๋ยวก่อน
คุณฉลอง
<laughs> กูมีทุนแล้วเว้ย เอาไหนดีไหนดีไหนดี
ที่ไร่ขิง
แล้วกัน
ตำรวจใช้ปืนปืนมา
เพชรโหยบ้า
น้องข้าวฟ่างพนบเป็นลูกล้อของโตโต้
อ้าว
มีอะไรนะเจ๊จุกนะเราสองคนแล้ว
ตามหาเจ๊จุกให้เจอเขาบอกอยู่คลองสามนะ เอาละบอกว่าคอยรับคำสั่งจากโตโต้
หมื่นเพชร
เป็นมือทำร้ายตำรวจนะคะมีการเตรียมการมาเพื่อสร้างความรุนแรง
อ้าวอ้าว อ้าว เพชรไม่หมดเดี๋ยวเพิ่งนับศพทหาร อ่า
เอออยู่ในกลุ่มรีเบลแชท
สาม สามสามกับเขา
ของ นอกจากนี้
สาม
ถิ่นของโตโต้หลายคนเบส
สามไม่
เก้า
ถูก
เก้านะคะ
อืม
กรรมของผู้ชุมนุมหัวรุนแรงที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มวีโวแต่ร่วมก่อการในการชุม
เฮ้ย สาม สาม โอ้โหมันกากอีกแล้วว่า โอ้โหมันกาขับป้ามึงเหรอ
ชอบตรงนี้
เฮ้ยสาม
โค้ชกับน้องมาร์คนี่เขารวยพูดกับเขาดีๆหน่อย
สามโอ้โห ไม่ออกเลย
น้องน้องเขาอาจจะเป็นน้องเนิร์ดเนิร์ด
มา อีกครั้งสุดท้ายละ สาม ไม่มาอีกแล้วครับพี่น้องจบ อันนี้หมดตูดของแท้ หมดตูดของแท้รอบนี้ไปแล้วทุกคน